ทอดกับ เริ่มเหลืองแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็ เสร็จแล้วค่ะไส้ปอเปี๊ยะ อันนี้คือสูตรของจ่าเองนะคะ เดี๋ยวเรามาห่อกันเลยเนาะ อันนี้คือแป้งปอเปี๊ยะ แต่จ่าจะไม่เอาเต็มแผ่นนะคะ จ่าจะแบ่งครึ่งค่ะ เพราะว่าจ่าไม่ชอบกินอันใหญ่ๆ นี่ หนึ่งห่อจะมีสี่สิบชิ้น แต่จ๋าแบ่งครึ่งก็ เพิ่มไปอีกก็เป็นแปดสิบ จ๋าจะเอาไข่ไก่ทาปิดหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เรามาห่อปอเปี๊ยะกันเลยค่ะเพื่อนๆ จ๋าอยู่ที่นี่ก็ทำไม่บ่อยนะคะ นานๆถึงจะทำทีหนึ่ง เพราะว่ามันก็ไม่ง่ายเนาะ ขั้นตอนมันหลายขั้นตอน อีกอย่างก็ไม่มีเวลา จ๋าห่อไม่เก่งนะคะ อยู่ที่นี่อยากกินอะไรก็ต้องทำกินเองทุกอย่างค่ะ มันไม่เหมือนอยู่ที่ไทยเนาะ ที่ไทยอยากกินก็ไปซื้อเอา จ๋าก็เอาไข่ห่อปิดปาก นี่ค่ะ มันไม่สวยเนาะ แต่ก็เรากินเองเราไม่ได้ทำขาย ยังไงมันก็ เดี๋ยวก็เอาเข้าปากอยู่ดี <laughs> เดี๋ยวมาดูชิ้นที่สอง ห่อไปเลย ม้วนแน่นๆ เอาไข่ปิดไว้ นี่ ปอเปี๊ยะของจ๋าจะเป็นชิ้นเล็กๆ นี่ค่ะ ชิ้นที่สองเสร็จแล้ว วันนี้จ๋าหยุดนะคะ ไม่ได้ไปทำงานค่ะ วันนี้เป็นวันหยุด ก็เลยมีเวลา พอดีแฟนเขาอยากกิน จ๋าจะทำเนื้อไก่ เพราะว่าแฟนไม่ชอบกินเนื้อกินหมูค่ะ เขาลดน้ำหนัก จ๋าห่อจะเก็บไว้ในช่องฟิตด้วยนะคะ เก็บไว้กิน ถ้าเราอยากเราก็เอามาทอด ทำทีเดียวไปเลยให้มันคุ้ม ไข่ปิด นี่ น่ารัก นี่ค่ะ หมุนไป แน่นๆ แล้วแต่ใครจะห่อแบบไหนเนาะ อันนี้จ๋าทำชิ้นเล็กก็เลยห่อแบบนี้ อาจจะยากหน่อยแต่ก็ ออกมามันก็พอดีคำจ๋าทำแบบพอดีคำ นี่ ปอเปี๊ยะจิ๋ว นี่ค่ะเพื่อนๆ ก็สวยเนาะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทั้งหมด เจ็ดสิบเก้า ชิ้น ชิ้นที่ แปดสิบ มันขาดค่ะ จ๋าก็เลยเอาออก ตั้งหม้อแล้วนะคะ ใส่น้ำมันแล้ว เดี๋ยวเอาลงทอดเลยเนาะ ทอดกับหม้อมันง่ายดี เอาทอดอีกแล้วนะคะ เริ่มเหลืองแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็เอาออกเลยค่ะ ทอดให้เหลืองแล้วเอาออก นี่ค่ะ จาชิม เอ๊ะกิน เสร็จแล้วจ้า น้ำจิ้ม